ถ้าวันหนึ่งในอากาศมีออกซิเจนน้อยลงครึ่งหนึ่ง เราจะรอดไหม เรื่องนี้ไม่ธรรมดา ในปัจจุบันอากาศที่เราหายใจมีออกซิเจนเฉลี่ย 21% ซึ่งเหมาะสมที่สุดต่อการมีชีวิต แต่ถ้ามันเกิดลดลงเหลือแค่ 15% ล่ะ จะเป็นยังไง คำตอบคือเราจะเริ่มเหนื่อยง่าย หายใจถี่คล้ายอยู่บนยอดเขาสูง 3,000 เมตร และถ้าลดลงถึง 10%ล่ะ สมองก็จะเริ่มขาดออกซิเจน เกิดอาการสับสน หมดสติ อาจจะย้ายเซิร์ฟได้ภายในไม่กี่นาที นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าหากเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง มนุษย์อาจจะมีวิวัฒนาการในร่างกาย เช่น ปอดจะมีขนาดใหญ่ขึ้น หัวใจบีบเลือดแรงขึ้น หรือร่างกายผลิตเม็ดเลือดแดงมากขึ้น เหมือนชาวเชอร์ปาที่อาศัยบนเทือกเขาหิมาลัย หรืออีกทางรอดหนึ่งก็คือ การพึ่งพาเทคโนโลยี เช่น เมืองโดมแก้ว เครื่องฟอกอากาศแบบพกพา หรือแม้แต่การดัดแปลงพันธุกรรม เพื่อทนต่ออากาศที่เบาบางลง และเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่านี่อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราคิดกันขึ้นมาเองนะคะ เพราะสาเหตุที่สามารถทำให้เรื่องนี้กลายเป็นจริงได้ก็คือ ภาวะโลกร้อนและการตัดไม้ทำลายป่า เพราะต้นไม้คือแหล่งผลิตออกซิเจนหลักของโลก และปัจจุบันเราสูญเสียพื้นที่ป่าไม้ไปมากกว่าหลายล้านเฮกตาร์ต่อปี ทุกคนคิดว่าเราจะเอาตัวรอดด้วยวิธีไหนกันดีคะ